คลิปนี้มาต่อกันที่น้องลิซ่าไปปั่นชาไทยสู่สายตาชาวโลกค่ะ ล่าสุดนะคะน้องลิซ่า collab กับเอริวอนรังสรรค์เมนูที่ชื่อว่า Thai Up the World Thai Tea ว้าว ชื่อแบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะนำรายได้ไปสนับสนุนองค์กร Best Friend Animal Society นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานเพื่อยุติการฆ่าสัตว์หรือว่าการุญยฆาตนั่นเองนะคะ สัตว์ที่ไร้บ้านและก็หาบ้านสำหรับสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งค่ะเรียกได้ว่าตอนทำชาไทยนะคะ แล้วก็จบท้ายด้วยภาษาไทย
Supporting a charity in honor of this drink. I can't wait for you guys to try it. อย่าลืมมาทาน
ซึ่งเขาบอกว่าเมนูนี้นะคะ มีส่วนผสมที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็บำรุงผิวค่ะ โดยราคาประมาณ สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ อันนี้ไปดูจากเว็บไซต์เนี่ยนะคะ สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งค่าเงินบาทไทยก็วันนี้ประมาณ สามสิบสี่จุดห้าหก บาท อัปเดต แปดโมงยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นวันที่ แปด เดือนมกราคม หกแปด ค่ะ สมมุติ สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐตกประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาทไทยเหรอคะเนี่ย อ่า แก้วละประมาณนี้นะคะ ราคาก็โอเคนะเพื่อนๆเขาบอกว่าส่วนผสมชาไทยสูตรลิซ่าก็คือออร์แกนิกวิปครีม
ด้วย
ชาไทย ชาดำ ออร์แกนิกเมเปิลค่ะ ผง colostrum วานิลานั่นเองนะ อันนี้เป็นส่วนผสมนะคะที่แม่ๆเขาแปลมานั่นเองค่ะอ่ะเลิศเวอร์ แล้วน้องลิซ่าก็กินชาไทยได้ติดแกรมมากๆเลยนะคะ ชุดสีนี้ก็คือจึ้งตาแตก แล้วปีนี้ต้องเรียกได้ว่าเสิร์ฟความสวยหนักมาก และก็ความอร่อยชาไทยสไตล์ลิซ่า โดยช่างผมคุณเกลนค่ะ พี่เขาได้ออกมาบอกเลยว่าทำผมโดยพี่เขา ซึ่งชุดที่น้องลิซ่าใส่นะคะ ก็คือแบรนด์นี้ขออนุญาตแปะแบรนด์แล้วกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Lisa Closes ค่ะ ทั้งเสื้อและก็กระโปรงนะคะ มีราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หรือว่า สี่ร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ และล่าสุดดีลของน้องลิซ่าช่องเอริวอนตอนนี้ค่ะ มียอดเข้าชม ตอนแรกนี้ยอดวิวเกิน ห้าจุดหนึ่ง ล้านภายใน สอง ชั่วโมง engage ฉ่ำมากๆ ใครยังไม่ได้ไปนะคะ ก็สามารถ โดยตอนนี้ก็ เจ็ดจุดสาม ล้านแล้วนะคะ แอดอัปเดตประมาณ แปดนาฬิกาสองนาทีเท่านั้นวันที่ แปด มกราคม หกแปด เท่านั้นค่ะ โอ้โห มหาศาลมากๆ และนี่คือการโปรโมทนะคะที่เพิ่งออกมาล่าสุดค่ะทุกคน ชาไทยสไตล์ by ลิซ่าคือน่าทานมากๆ ล่าสุดค่ะทางเอริวอนเนี่ยเขาก็ได้นำเมนูของน้องลิซ่านะคะ มาแปะไว้ที่หน้าช็อปแล้ว โดยอันนี้นะคะมีคนไปตามรอยก็คือเปิดขายอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ ว่าแต่ว่าเอริวอนเนี่ยเขาจะเปิดที่ไทยหรือเปล่าคะเนี่ย